วันนี้เราจะมาเล่น Chance กัน let's go Chance หน้าตาเป็นไงนี่เลย เปิดมากดซื้อเลยละกัน เรียบร้อยได้ Chance มาแล้ว เล่นยังไงไม่รู้ไปลองเล่นในเกมเลยดีกว่า โอ้โห แล้วเปิดมาตาแรกเรานั้นเจอครูคริสโอ้โห มาลุย ผมบอกเลยว่า Chance ผมเล่น first time จริงๆ เพราะฉะนั้นผมเล่นมาเป็น การพนันคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเล่นกันนะจ๊ะเข้าใจไหม แต่ถ้าทุกคนชอบเล่น อ่า เจ้า Chance แสดงว่าทุกคนนั้นเสพติดการใช้ดวงอ่ะ ไหนลองทอยสิ เฮ้ย ทอยมาครั้งแรกก็ได้นี่เลย ได้ขั้นหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมเริ่มจากการปั่นไฟก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราปั่นก่อนละกันปุ๊บปุ๊บอ่า ประมาณนี้แก้ตรงนี้แล้วเอาสามมาเชื่อมเจ็ดเจ็ดตรงนี้ไปต่อทางไหนวะ เออ อ้อมมานี่ แล้วก็เชื่อมอันนี้ นี่ และอันนี้มาต่อนี่นี่นี่ปลื้บปลื้บอ้อมมาโคตรไกลเลยไอ้เส้นเนี้ย แล้วก็อันนี้มาเชื่อมนี่ โอเค เรียบร้อยมาถึงขั้นตอนสุดท้ายละ ขั้นตอนสุดท้ายนี้เราเอามาเชื่อม <laughs> ไม่ได้เชื่อมอย่างนี้สิแป๊บหนึ่งผมเมา โอ้ย เมาขอโทษครับแป๊บหนึ่งนะ อ่า อย่างนี้ ไม่ใช่ มันต้องเอานี่ก่อน มันต้องยังไงเว้ยเอ้ย งง อ้อม เฮ้ย เมาแล้วผม อ๋อ เชื่อมอย่างนี้ <laughs> โอเค เราก็งงตั้งนาน โอเค เข้าใจแล้ว มา งั้นเริ่มจากการทอยโชคเลยแล้วกันว่าจะได้อะไร แป้ง อ่า ติด weakness หนึ่ง เรียบร้อย <laughs> เอาใหม่ คือไอตัวละคร Chance เนี่ยมันต้องพึ่งใช้ดวงมากๆครับ วิธีการเล่นของมันก็คือเราต้องใช้ดวงตัวเองในการสุ่มไปเรื่อยๆ คือตัวละครเนี้ยมันใช้ดวงอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม มันใช้แต่ดวงอะทุก skill ดวงหมดเลย ไอ้สุ่มนี่ก็เออสุ่มเอาว่าจะได้เลขอะไรอะอุ้ยดวงดีแฮะได้ขั้นสองแล้ว แล้วก็การยิงอันนี้จะเป็นการ random หมดเลย เช่นโอกาสยิงออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงไม่ออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสปืนระเบิดคาที่ อ่าเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมั้งบอกเลยว่าตัวนี้ใช้โชคจัดๆเลยทอยอีกอ่าติด weakness สองซวยเรามาติด weakness อะไรตอนที่ฆาตกรอยู่ oh my god โอ้โหกำเปิดมาแล้วเราก็ต้องวิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอยิงหน่อย โอ้ยสวยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างนี้เปิดมาไม่น่าสวย เปิดมาไม่น่าสวยโอ้โหเปิดมาอย่างนี้ยิงก็ไม่โดนปืนอุตส่าห์ยิงออกนะแต่ยิงไม่โดนอ่ะ ยังไม่ทันเล่นถึงไหนเลยตายแล้วให้พูดตรงๆก็ตัว Chance ผมเล่นไม่เป็น เพราะอะไรเพราะผมเพิ่งซื้อมาเล่นเมื่อกี้เลย โอ้โห รอบนี้ก็เจอครูคิดอีกแล้วอ่ะขอแก้มือรอบที่แล้วหน่อยได้ไหมอ่ะรอบที่แล้วเราตายง่ายเกินอ่ะ <laughs> เราเล่น Chance ไม่เป็นโอเคปั่นไฟเสร็จแล้วมาอันดับแรกการเล่น Chance ที่ดีเราต้องทอยเหรียญก่อนเลยหัวหรือก้อยโอเคได้ก้อยกำเอ้ยอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเอาซวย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 มาอะไรตอนนี้มาอะไรตอนนี้โอ้ซวยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วทำไมผมทอยอยู่ดีๆมันมาเฉยเลยโอ้ my god โอ้โห โอ้เอาอีกแล้วภาพจำมันชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างโอ้ my god โอ้ตายแน่เอาไงดีเออเออเพื่อนใจเย็นนะขอทอยก่อนได้ไหมขอทอยหน่อยได้ไหมไหนไหนเรื่องยี่สิบแล้วทอยอีกรอบหนึ่งได้อะไรอุ้ยได้ปืนได้ปืนแต่จะยิงออกไหมต้องทอยอีกรอบหนึ่งปุ๊บเลขอะไรเลขสองโอเคน่าจะยิงออกละน่าจะยิงออกละโอ้ my god ยืดตัวมาแต่ไกลเลยครูคิดอย่านะลากหัวคมยิงออกไหมทัวยิงไม่ออก ไม่ได้ยิงไม่ออกปืนระเบิดคามือ <laughs> ผมว่าผมไม่มีโชคในการเล่นเชนว่ะ เปิดมาต้นเกมตายอีกแล้ว โอ้ยชีวิตโอ้ไม่ ไม่รอบนี้เจอจอห์นโดอ่ะ อ้าวโอ้โห เมื่อกี้จอห์นโดออกรอบนี้ก็เลยเจอจอห์นโดอีกรอบหนึ่งสุดยอดมาเปิดมาขอโยนเหรียญเลยได้หัวหรือก้อยได้ก้อยเฮ้ยเสพติดโยนอีกรอบหนึ่งโอ้โห คูณสองโยนอีกรอบหนึ่งโอ้โหเอ้ยได้แล้วรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งปะปุ๊บ โอ้ย weakness ใช่ป่าวะอุ้ยนี่ไงได้ได้ได้สองแล้วโยนอีกรอบหนึ่ง ว้ายตี weakness weakness โอ้โห weakness สี่ weakness ห้าโอ้โหเอาเข้าไป เอาซวยซวยแป๊บนึงเพลงมาเพลงมาเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนผมตี weakness วี ไอ ตี weakness วี ไอ อย่างนี้ตายชัวร์ๆไม่ได้ไม่ได้หนีก่อนหนีก่อนตี weakness วี ไอ อย่างนี้คือผมตายเลยนะตี weakness ขั้นหกอะ โอเคหายแล้วโอ้โหอย่างน้อยเราก็ได้ปืนขั้นสองไหนขอลองยิงหน่อยยิงปังเอ้า เอ้ามันมันมันยิงลงไม่ได้เหรอโอ้เชนยิงลงไม่ได้เหรอผมไม่รู้แป๊บนึงทอยเหรียญใหม่ก่อนโอเคได้ได้หนึ่งละโยนอีกรอบปุ๊บติกวีโอ้โห โอ้โห weakness weakness ขั้นไหนวะเนี่ยเจ็ดเลยเหรอ weakness เจ็ดบ้าไปแล้ว ผมว่าผมไม่มีดวงในการเล่นเล่นไอไอเชนวะ จริงนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูผมดิตั้งแต่ผมเริ่มมาผมไม่มีอะไรดวงดีเลยไหนขอลองลองทอยอีกรอบสิ อ่ะโอ้โห my god weakness ขั้นแปดเอ้ยเสพติดเอาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยขั้นสองแล้วอีกรอบหนึ่ง เอ้ยได้สักที hat fix สิ hat fix จัดหมวกใหม่ก่อนอ๋อ ไอ hat fix ก็คือไอค่า weakness จะหายเกลี้ยงแต่อ่าปืนที่เราสุ่มได้เป็นขั้นสามมันก็จะหายไปเหมือนกันเนี่ยแป๊บนึงนะผมขอลองสุ่มใหม่กัน นะติด weakness อีกแล้วไออีกรอบนึง อีกรอบนึง เออได้แล้วโอเคพอปั่นไฟดีกว่าโอเคปั่นไฟเสร็จแล้วปะเราไปสุ่มดวงหน่อยดีกว่าไหนดวงสุ่มหน่อยโอ้โห weakness สาม อีกรอบนึง เออขั้นสองแล้วอยากได้ขั้นสามอ่ะขั้นสามได้ไหม รวยเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งมาทางนี้เราติด weakness ห้าอยู่อีกรอบนึง โอเคได้ขั้นสามแล้วมาเดี๋ยวรอ weakness หายก่อนสิบวิใช่ไหมสิบวิซ่อนตรงไหนได้บ้างสิบวิเอ้ยเพื่อนเพื่อนมาทางนี้มีฆาตกรหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมโอเคไม่มีไหนเพื่อนฆาตกรอยู่ไหน weakness เราหายแล้วมาพร้อมไล่จอนโดมันอยู่ไหนแวะอย่าให้ผมเจอนะอ๋อนั่นเนี่ยมันอยู่นู่นซวยมันเพิ่งฆ่าเพื่อนไปลากหัวผม เอายิงไม่ออกยิงไม่ออก ไม่อ้าอ้าเลยจะตายแล้ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรแรงเลยโคตรแรงเลยพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า แหละ ตายอีกแล้วสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเชนนะครับว่าเชนนั้นไอเลขที่มันขึ้นบนปืนอ่ะมันคืออะไรนะครับก็อย่างขั้นหนึ่งอ่ะมันจะมีโอกาสที่ปืนยิงไม่ออกสูงมากแต่ขั้นสองจะมีโอกาสยิงไม่ออกประมาณครึ่งครึ่งมั้งส่วนไอ้ขั้นสามเนี่ยมันจะมีโอกาสยิงออกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็อย่างผมเมื่อกี้ เมื่อกี้คือขั้นสามแล้วนะคือโอกาสยิงออกสูงมากแต่ดันยิงไม่ออก ก็เลยโดนจอห์นโดเขาเชือดเลยอ่ะ <laughs> วิธีการเล่นเชนง่ายๆนะก็คือมันต้องใช้โชคอ่ะคุณผู้ชมคือมันไม่มีอะไรตายตัวนั่นแหละเจมันก็เลยเป็นตัวละครที่เล่นโคตรยากมาเกมที่สามรอบนี้เราเจอเจสันอันดับแรกขออนุญาตโยนเหรียญนะฮะโอ้โหเปิดมาก็ก้อยเลยทำไมเราไม่มีโชคกับการเล่นเชนเลยนะอีกรอบหนึ่งดิ โอ้โหสามเอ้ยสองเออได้หนึ่งละเอาอีกรอบหนึ่งอืมโอ้โหสามอีกรอบหนึ่งเสพติดโอ้โหสี่อีกรอบหนึ่ง โอ้ แม็กแนะนำเลิกเล่นเชนเถอะถ้าดวงสวยขนาดนี้โอ้โห ขั้นหกละเออขั้นเจ็ดละเออเอาเข้าไปเออเออก่อนจะได้เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไป เออโอ้โห ขั้น X เลยไหมขนาดนี้อุ้ยสวยฆาตกรอยู่นี่อย่าอย่าเพิ่งฆ่าผมอย่าเพิ่งฆ่าผมแป๊บนึงนะขอทอยอีกรอบนึงก่อนไหนดูซิได้อะไร อ๋อสามแล้วสามแล้วโอเค โอ้แม่มดวงอย่างซวยเลยอย่างน้อยเราก็มีปืนใช้ละขออนุญาตนะฮะเออติด slow เน็ตเผยเหยียบซอมบี้อะไรวะเนี่ยไหนๆเราก็นี่แล้วอ่ะได้ขั้นสามแล้วขออนุญาตหาฆาตกรก่อนเลยอ่ะขอยิงหน่อยอ่ะอยากรู้ว่ามัน stun นานแค่ไหนอ่ะถ้าขั้นสามน่าจะ stun ห้าวิใช่ไหมวายวายวิ่งมาเลยเหรอวิ่งมางี้ขออนุญาตล็อกหลบนี่ไงเฮ้ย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 โอ้โหจุกจุกวนอย่าอย่านะเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอยากยิงแต่ระยะมันไม่ได้ระยะมันไม่ได้วิ่งก่อนวิ่งเอาให้ให้ให้ห่างกว่านี้ก่อนโอเคโอเคไหนขอยิงหน่อยปุ๊บแล้วหัวคมปังเอ้า อ๋อโอเครู้รู้วิธียิงแล้ว มันยิงตามมันยิงตามตัวละครที่หันนี่หว่ามันไม่ได้ยิงตามเมาส์กำง่ายๆคือที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้คือหายศูนย์เปล่าอ่ะสุ่มใหม่มาสุ่มใหม่ดีกว่าปุ๊บโอ้โห weakness ขนาดนี้แม็กแม็กขนาดนี้ละ hotfix ไหม reroll ไหมอ่ะ reroll มา reroll reroll คืออะไรอ่ะเอา reroll ไม่ได้ทำให้ weakness หายเหรอ เอ้าสรุปคือผมเข้าใจผิดใช่ไหม แล้วประเด็นคือ weakness ติดขนาดนี้เราจะทำไงเนี่ยอ่ะทอยไปเรื่อยๆกัน ทอย ทอยทอยขอขั้นสามเร็วขอขั้นสามโอ้โหมี เอ็กซ์ วี ด้วยเหรอ เอ็กซ์ วี นี่มันต้องยังไงเนี่ยแป๊บนึงขออนุญาตจัดหมวกใหม่เลยอุ้ยโอ้โหรอบนี้ได้เลือดร้อยยี่สิบเจ็ด ว้าวคือตัวเชนนะครับคุณผู้ชมตัวเชนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เลือดก็สุ่มนะถ้าเราใช้ hotfix อะ hotfix คือมันจะสุ่มเลือดด้วยต่ำสุดคือเจ็ดสิบเยอะสุดคือร้อยสามสิบเท่าที่ผมจำได้อันนี้คือได้เกือบสูงสุดเลยนะเนี่ยขอสุ่มอีกรอบหนึ่ง อ่า weakness อีกแล้ว เออเจสันเจสันมาตรงนี้เพื่อนอย่าเพิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งเราไม่พร้อมเราไม่มีปืนเราไม่มีปืนขออนุญาตอ่าอ่าโอเคได้หนึ่งละอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอยากได้สักสามอ่ะจะได้ยิงแรงๆอ่ะสักสามน่าจะแบบ stun ห้าวิใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้ถ้าเวลหนึ่งของปืนน่าจะ stun แค่หนึ่งวิน่าจะนะผมจำได้ว่าเชนตันน้อยสุดก็วิหนึ่งอ่ะนานสุดก็ห้าวิอ่ะห้าวิคือนานมาก แต่ตั้งแต่ที่ผมขึ้นมานี่คือ <laughs> เราเราติด weakness เอ็กซ์ ไอ แล้วนะเราจะดวงซวยอะไรเบอร์ดีวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหเอาเข้าไปเอออ้าวจบเกมแล้วเหรอจบเกมแล้วเหรอยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาแล้วมา sleeping อย่าบอกนะว่าเอาไม่ใช่อือหือแล้วจานนี้เราเจอครูคิดไงครูคิดคนนี้แป๊บหนึ่งสุ่มดวงก่อนเลยอันดับแรกสุ่มอ่ะสุ่มอีกสุ่มอีกนิดนึงอ่ะสุ่มเข้าไปโอเคปะเอ้ยได้สองเอ้ยรอบนี้ดวงดีแฮะเออได้อยู่ได้อยู่มางั้นเราก็ปั่นไฟก่อนเลยแล้วกัน step แรกว้ายว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วแป๊บนึงช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนลากหัวคมต้มนี่ไงตันโดนแล้วโอ้โห ก่อนจะยิงโดนรู้วิธียิงแล้วว้ายลูกน้องหนีก่อนไปแล้วจ้า โอ้โหก่อนจะรู้ว่าต้องยิงยังไงมันต้องใช้อ่าแนะนำว่าใช้ shift lock โอเครู้เรื่องตอนแรกผมคิดว่าวิธียิงมันเหมือนเนี่ยครูคิดอะแบบอ่าตาม cursor เมาส์อะมันไม่ใช่แป๊บนึงผมต่อสายไฟก่อนโอเคต่อนี่นี่นี่ไปนี่นี่นี่โอเคเชื่อมปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคปะแล้วก็ปั่นอันนี้ไปนี่นี่ปั่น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 อันนี้อ้อมโอ้โหอ้อมโคตรไกลเลยโอเคได้แล้วโอ้ ก่อนจะปั่นได้ไหนขอเสี่ยงโชคหน่อย ได้หนึ่ง ติด weakness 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 อีกแล้ว โอ้โหเออได้สองแล้วก็ยังดี โอ้โห weakness วี ตายละเออได้สักทีโอ้กว่าจะได้แป๊บนึงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอ weakness หายก่อนฮัลโหลว่าไงโอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้ยเพื่อนยิงอยู่รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวต่อไปตาผมแน่ เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยาเว้ยมันไล่ผมมันไล่ผมโอ้ยโอ้ยวิ่งวนเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงไม่โดนกำมาเดี๋ยวยิงให้ยิงให้ปังเอายิงไม่ออกสวยยิงไม่ออกแม่เว้ยทำไมเชฟมันเล่นยากจังเลยอะทวยเสาทอยอีกเอ้ยเอ้ยรอบนี้ดวงดีฮะอุ้ยสามรอบติดดวงอย่างดี ดวงดีมากแต่ผมว่าผมเลือดน้อยไปหรือเปล่าขออนุญาตสุ่มเลือดนะครับสุ่มเลือดก่อนเช็ดหมวกแป๊บอ้าว เลือดเท่าเดิมกำเท่ากับเมื่อกี้ที่ดีไปคือเสียเปล่าเลยนะเนี่ยอุ้ยได้ achievement ด้วย achievement change time แป๊บนึงสุ่มกันได้หนึ่ง โอ้ทีวิเน็ตรัวๆเลยเออได้ละขออีกรอบหนึ่งสามเออสามแล้วอย่างนี้สิดีมากดีมากเอ้ยตานี้เรามีโชคแฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงคือคือเล่นเชนเนี่ยคือแทบไม่ได้ปั่นไฟเลยมัวแต่ทอยทอยทอยนี่แหละจะได้หัวหรือก้อยสุดท้ายก็ได้ก้อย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 เครื่องปั่นไฟเอ้ยนั่นไงเพื่อนช่วยโอ้ยเพื่อนเนี่ยยิงยิงไม่ออกอีกแล้วยิงไม่ออกต่อให้เมื่อกี้ยิงออกก็ยิงเชนไม่ได้ต่อให้ยิงออกก็ยิงเชนไม่ได้เพราะว่ากระสุนไม่มีอ่ะแล้วมันอยู่หลังกำแพงด้วยมาสุ่มโชคก่อนเลยอันดับแรกเฮ้ยดวงดีเว้ยอีกรอบหนึ่ง โอ้ยดวงดีอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยสามรอบติด ได้แบบทอยแล้วได้สามรอบติดแบบไม่มีกักอ่ะอย่างนั้นเราต้องช่วยเพื่อนแล้วปะไหนไอ้ครูคิดอยู่ไหนเฮ้ยเพลงเพลงมาแต่ไม่เห็นตัวเพลงมาแต่ไม่เห็นตัวโอ้ my god นี่ไงอยู่นี่ไงโอ้ตามมาเลยจ้าตามมาเลยเอาไงอุ้ยดักดักเลยเหรอดักเลยเหรอไม่ดีมั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยยืดตัวนี่ลากหัวคมทีนึงแป้งนี่ stun ไปห้าวิ bye bye เจอกันเอามา moonwalk อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยมันไล่ผมด้วยมันไล่ผมด้วยสงสัยแค้นจริงสงสัยชายคนนี้เขาแค้นจริงชายที่ชื่อว่ามาเฟียแล้ว stamina ผมหมดแล้ว stamina ผมหมดแล้วแล้วผมเจอทางตันแล้วผมวิ่งสวนแล้วผมวิ่งสวนแล้วผมซิ่งซิ่งไปไหนดีที่นี่ที่นี่เราที่จุกน้อยเราไม่มีที่จุกสักเท่าไหร่แล้วมันไปไหนแล้วอะทอยเหรียญเลยโอเคได้ปืนได้ปืนเอามาสุ่มโชคเอาบอไม่มัมคอ บอไม่มัมคอสู้ๆเพื่อนบ๊ายบายไปช่วยแม่ก่อนนะแม่นายเรียกเร็วอะบ๊ายบาย <laughs> สงสาร แม่เรียกแม่เรียกไปเรียก อะไรวะเนี่ย โอ้ยวันนี้เจอแต่เรื่องอะไรวะเนี่ย นี่ไง <laughs> ไปแล้วจ้ายิงโดนแล้วพอใจแล้วเอ้ยหนีดีกว่าเดี๋ยวโดนไล่อ่ะอุ้ยเขาไม่ไล่ด้วยอ่ะอะตอมไม่ไล่เหรองั้นเราทอยใหม่เลยทอยมาเล่นด้วยกันใหม่ทอยอีกรอบหนึ่งโอ้โหติด weakness โคตรสุดยอด ผมว่าผมผมผมแฮตฟิกเหอะแฮตฟิกเหอะจะตายละมามามาเออเช็ดหมวกก่อนโอเคเช็ดหมวกละแล้วประเด็นคือคือเราต้องเอาไงอ่ะคือซอยโวก็มีกันอยู่แค่นี้จะเอาไงให้รอดอ่ะเอาซวยแล้วทำไมเหลือแค่ผมวะเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่น่าดีแล้วมั้งทำไมทุกคนตายกันไวจังเออโดนเฉยเลยอ่ะโอ้ยืดตัวไงแล้วอะตอมเขายืดตัวผมต้องซิ่งหนีก่อนหนีหนีหนีไปไหนดีหนีไปทางนี้ก็ได้หนีไปทางนี้เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้มานาหมดไม่ไม่มาเฟียอะตอมมาแล้วขอโทษขอโทษเราจะไม่ติดหนี้นายยี่สิบบาทแล้วเพื่อนเราจะไม่ติดหนี้นายแล้วเราจะไม่ติดหนี้นายแล้วไปแล้วเอาเอาไปเราลงเองก็ได้เราลงเองก็ได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนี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  โอ้ โอ้ไม่อยากสุ่มโชคตอนนี้เลยอ่ะสุ่มโชคตอนนี้น่าจะมีแต่เกลือเกลือเกลือแน่เลยโอ้โอ้ลูกน้องโอ้โหต้องหนีลูกน้องอีกอย่าอย่าอย่าเข้าใกล้ฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้วสามสิบวิสามสิบวิเราจะรอดหรือไม่สามสิบวิเราจะรอดหรือไม่สามสิบวิเอาไงเอาไงลูกน้องเดินติดลูกน้องติดบั๊กโอ้ยโดนโอ้โหโดนจนได้ยี่สิบห้าวิสุดท้ายยี่สิบห้าวิสุดท้ายเราจะทำไงยี่สิบห้าวิโอ้โหแล้วเอาตอมเดินโคตรไวอุ้ยอุ้ยครูคิดโหดจังเลยอ่ะครูคิดเดินโคตรไวเอาไงเดินลักลบลักลบสายสเต็ปเอาวิ่งเอาโหพุ่งโอ้โหแล้วเนี่ยเขาโชว์ skill ยืดตัวเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งวิ่งสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้ายได้หรือไม่สิบวิเอาตอมหายเฮ้ยตอมหายอย่างนี้ก็ต้องเต้นโชว์เลยทีเต้นเจาะเจาะโยโยโวโหเย่วูวูวูโยโอเค <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ยแม่มือ บอกคำเดียวนะคุณผู้ชมเชนอะ ตัวอะไรวะเนี่ยใช้ดวงโคตรเยอะเลยอะ